สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะมาพูดถึงดอกแคฝรั่งค่ะ ดอกแคฝรั่งเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดกลาง สูงราว 10 เมตร หรือ 5-15 เมตร ลำต้นค่อนข้างตรง กิ่งก้านสาขาน้อย เปลือกหุ้มลำต้นสีเทาอ่อน หรือขี้เถ้า เมื่อต้นแก่เปลือกจะแตกเป็นสะเก็ด ใบเป็นใบรวมแบบขนนก ออกเป็นคู่ย่อยเรียงตัวแบบตรงข้ามกันไปตามก้านใบ มีใบย่อยรวม 11-15 ใบต่อก้านใบรวม ขนาดใบย่อยกว้าง 1-2 เซนติเมตร ยาว 3-5 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบทู่ หน้าใบสีเขียวเข้ม หลังใบสีเขียวนวล มีขนสั้นละเอียดนุ่มปกคลุม ใบอ่อนสีน้ำตาล ขอบใบเรียบไม่มีจัก ใบจะร่วงหล่นหรือผลัดใบในช่วงฤดูหนาวเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ดอก ออกเป็นช่อตามโคนก้านใบและตาดอกที่ลำต้น ช่อยาว 5-12 เซนติเมตร ดอกสีขาวถึงชมพู รูปร่างคล้ายผีเสื้อ เช่นเดียวกับดอกถั่วอื่นๆ ออกดอกช่วงผลัดใบราวเดือนธันวาคมถึงพฤษภาคม ผล แคฝรั่งเป็นฝักแบน เมื่อแก่เปลือกฝักเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล หรือดำ โคนและปลายฝักแหลม เมื่อแก่ฝักจะแตกทั้งสองด้าน มีเมล็ดแบนรูปไข่สีดำ 3-8 เม็ดต่อฝัก ฝักแก่ราวเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของแคฝรั่งอยู่ในเขตร้อนทวีปอเมริกา บริเวณประเทศเม็กซิโก โคลัมเบีย เวเนซุเอลา ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อใช้เป็นไม้ประดับประมาณ 10 ปีมาแล้ว จึงไม่ปรากฏในหนังสืออัคราพิธานสรับ ปีพุทธศักราช 2416 เพราะเข้ามาในประเทศไทยหลังจากนั้น ชื่อที่เรียกในประเทศไทยคือแคฝรั่ง ส่วนในภาษาอังกฤษเรียกว่า Mother of Cocoa Quick Stick และ Madre de Cocoa ในภาษาสเปน ประโยชน์ของแคฝรั่ง เนื่องจากแคฝรั่งมีดอกเป็นช่อเต็มต้นสีชมพูถึงขาว งดงามสะดุดตาจึงถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเป็นไม้ประดับในตอนแรก ต่อมามีผู้พบคุณประโยชน์ด้านอื่นๆของแคฝรั่งมากขึ้น จึงถูกนำไปปลูกในวัตถุประสงค์อื่นๆด้วย ในฐานะไม้ประดับ แคฝรั่งออกดอกหลังผลัดใบจึงแลเห็นดอกสะพรั่งเต็มต้นงดงามเป็นพิเศษ ทั้งยังปลูกง่ายในดินทุกชนิด ทนทานต่อโรคแมลง และดินฟ้าอากาศ จึงนำไปปลูกเป็นไม้ประดับได้ทั่วไป ไม่ต้องการความเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษเลย ในบริเวณถิ่นกำเนิดดั้งเดิม แคฝรั่งถูกนำไปปลูกเป็นพี่เลี้ยงต้นโกโก้ดังชื่อในภาษาอังกฤษ Mother of Cocoa และภาษาสเปน Madre of Cocoa นั่นเอง เนื่องจากแคฝรั่งเป็นพืชตระกูลถั่วสามารถเปลี่ยนอากาศเป็นปุ๋ยไนโตรเจน หรือไนเตรตให้ดินได้ จึงทำให้พืชที่ปลูกร่วมด้วยเจริญเติบโต นอกจากนั้นยังช่วยบังแดดบังลม รักษาความชุ่มชื้น ป้องกันโรคและแมลง เช่นเดียวกับทองหลางที่ปลูกร่วมกับทุเรียนนั่นเอง นอกจากนั้นใบของแคฝรั่งยังใช้เป็นปุ๋ยพืชสดและอาหารสัตว์ได้ดี เมื่อตัดต้นกิ่งของแคฝรั่งออกจะแตกกิ่งก้านใหม่ได้ดีเช่นเดียวกัน ต่างจากพืชบางชนิด เช่นกระถิน ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายคลึงกันแต่แตกกิ่งก้านได้ไม่ดีเมื่อถูกตัดฟัน ดอกของแคฝรั่งนอกจากงดงามแล้ว ยังใช้กินเป็นผักได้เช่นเดียวกับดอกแคบ้าน นอกจากนั้นยังมีน้ำหวานในดอกที่ใช้เลี้ยงผึ้งได้ น้ำผึ้งปริมาณมากและคุณภาพดีมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว งานวิจัยเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของแคฝรั่งพบว่า ใบ ฝัก เมล็ด และรากมีสารที่เป็นพิษต่อหนู แต่ไม่เป็นพิษต่อสัตว์อื่น เช่น วัว ควาย นอกจากนั้นยังใช้ก้านใบและเปลือกเป็นยาฆ่าแมลงได้ด้วย แคฝรั่งนอกจากปลูกง่ายโตเร็ว แข็งแรงทนทานแล้ว ยังขยายพันธุ์ได้ง่ายอีกด้วย ทั้งการเพาะเมล็ดและตัดกิ่งปักชำ จากคุณประโยชน์ด้านต่างๆของแคฝรั่งเท่าที่ทราบในปัจจุบัน เช่นไม้ประดับ อาหารคน ใช้เป็นผัก อาหารสัตว์ พืชพี่เลี้ยง บำรุงดิน ปุ๋ยพืชสด ฆ่าแมลงกำจัดหนู จะเห็นได้ว่าแคฝรั่งเป็นพืชสารพัดประโยชน์จริงๆ แม้แคฝรั่งจะเดินทางมาจากแดนไกล และเพิ่งมาถึงเมืองไทยได้ไม่นานนัก แต่สามารถปรับตัวให้เป็นประโยชน์สำหรับคนไทยได้มากมาย จึงน่าจะยินดีให้แคฝรั่งโอนสัญชาติเป็นไทย และช่วยกันปลูกแคฝรั่งกันมากขึ้น เช่นเดียวกับที่คนไทยยอมรับแคบ้าน ซึ่งเป็นต้นไม้จากต่างแดนเช่นเดียวกันค่ะ โปรดกดติดตามเพื่อรับสาระดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นานาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ